กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรดาร์ฝนออกมาหลายเติบแอดมินแจ้งให้ทราบจ้าสำหรับมื้อนี้ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานสิมีอากาศเย็นในตอนเช้าก็มีลมแห้ง โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่จ้าเน้นในส่วนของจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ และก็ขอนแก่น เฮามาอัปเดตเรดาร์ฝนกันเลย เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางบริเวณอำเภอปากคาด เมืองโสพิสัยจังหวัดบึงกาฬ สุวรรณคูหาหน้ากลางเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู สังคมโพตากทาบอสะไข่เมืองโพนพิสัย รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย นายูงน้ำโสมบ้านผือ กุดจับเพ่นเมืองบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี หน้าแหวด่านซ้ายทาลีภูเรือเชียงคาน เมืองวังสะพุงภูหลวงหนองหินปากชมจังหวัดเลย ลมเกาลมซักเขาคอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์จ้ามาเบิงอีกหนึ่งเรดาร์เนาะสำหรับเรดาร์นี้ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอนายูงน้ำโสมบ้านผือเมืองกุดจับหนองวัวซ้อเมืองอุดรธานีเพ่นบ้านดุงพิบูลรักจังหวัดอุดรธานีสังคมโพตากสีเชียงใหม่ทาบอเมืองหนองคายโพนพิสัยเฝ้าไร่ รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย สุวรรณคูหาหน้ากลางหน้าว่างเมืองหนองบัวลำภูจังหวัดหนองบัวลำภูสว่างแดนดินบ้านม่วงว่านอนนิวาสสกลนคร เมืองบึงกาฬปาปากโพนพิสัยศรีวิไลบุงคาบึงโขงหลงเซกาพรเจริญจังหวัดบึงกาฬบ้านแพงศรีสงครามทาอุเทนโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ